สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลดและสมัครแอป Real mlm กันก่อนนะครับ อันดับแรกเราเข้าไปที่ Play Store นะครับ เข้าไปเลยครับ แล้วก็ Search นะครับ พิมพ์คำว่า Real mlm นะครับ R E A L แล้วก็ M L M นะครับ กด Search เข้าไปนะครับ ให้เราทำการติดตั้งก่อนนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะครับ พอเราติดตั้งเสร็จ เราก็จะมาลงทะเบียนนะครับ ด้านล่างเนี่ยครับ จะมีรหัสของสปอนเซอร์อย่างเงี้ยนะครับ ไม่แนะนำให้ใส่นะครับ ถ้าเราไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว หรือว่าไม่ได้มีคนแนะนำเพราะว่ามันจะมีผลตอนที่เราเบิกเงินหรือว่าทำเรื่องส่งเอกสารยื่นเงินนะครับ เพราะเราจะไม่สามารถติดต่อเขาได้นะครับ มันทำเราสมัครแล้วนะครับ หน้าตาหน้าต่างนี้ก็จะขึ้นมานะครับ ก็คือให้เรากรอกชื่อนะครับ ใช้ให้ชื่อจริงเป็นภาษาไทย แล้วก็นามสกุลจริงเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็เพศก็ติ๊กไปนะครับ เบอร์โทรมือถือและบัตรประชาชนใช้เป็นของจริงเท่านั้นนะครับ เนี่ยกรอกรหัสรหัสสปอนเซอร์นะครับ ครับพอหลังจากนั้นเราก็จะเข้าทำงานใน Real mlm ได้ตามปกติแล้วนะครับ ก็กดดูโฆษณาแล้วก็ชวนสมาชิกมากดนะครับ ก็จะได้เหรียญอย่างเพิ่มพูนมากขึ้นนะครับ ก็สวัสดีเท่านี้นะครับ
I love you.